วันนี้จะมาหลามปลาไหลกัน เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องก่อน
ไงปลาไหลอะ
เดี๋ยวเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปค่อยไปหาปลาไหล
มันจะได้กินปะเนี่ย
ปลาไหล ปลาไหลยังไม่ได้หา เดี๋ยวให้น้องไม้ปอก อันนี้น้องอะไร พริก พีชหรือพริก
พี
เออ น้องพริก อันนี้น้องใหม่
น้องใหม่ครับน้องใหม่ใบแดง
ใช่
เหมือนลูกพีชปะ
ใช่ปะเหมือนปะเรียกเหมือนกันไหม พีชหรือพีชหรือพริก
พีค
พูดดังๆเลย
พริก
พริกได้ไหมเออง่ายดี
เรียกยากจังไง
<laughs> เรียกยากมากเลย
ตั้งชื่อน้องครับ จะตั้งชื่อน้องใหม่
อันนี้นะ อันนี้
ชื่อมอม้า
มาม่าเหมือนกันใช่ไหมอันนี้น้องไม้
ไม้มอย
เอ้ยอันนี้น้องมอยอันนี้ไม้อันนี้น้องอะไร
ตั้งมาครับเดี๋ยว
ช่วยกันตั้ง
ทำไมหนูตั้งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคนดูตั้งคนไหนอันไหนเม้นไหนที่มีคนกดไลค์เยอะเดี๋ยวจะมาตั้งชื่อน้อง
น้องก็จำชื่อไม่ได้อีก
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดีเรียก บ่อยๆเข้าขนาดไอ้ตุยนุ้ย
จริงนะ
ยังจำชื่อตัวเองได้เลยเรียกบ่อยๆอะ
แบบบางทีแบบเราชินชื่ออันนี้แล้วไงแบบบางที มีคนเรียกหนูเงี้ยหนูยังไม่หันเลย <laughs> จำชื่อตัวเองไม่ได้อะ
จำชื่อจริงตัวเองไม่ได้ไง ยังอันนี้ชื่อนะชื่อเหม็นกะเทนะ เหม็น
แล้วถ้ามีคนนะ
นี่ ไม้เหม็นมอย
อย่าฝนได้ไหม
เอาใครเอาไหมนี่ก็หมอยเหม็นไม้ก็ได้
เฮ้ยเอาต้องเอาชื่อหนูขึ้นต้นก่อนถ้าเอางั้นนะ
อย่าฝนได้ไหม
ตัวแปรคือเหม็น ไอ้น้องยังไม่ค่อยพูดนะเดี๋ยว
ยังพูดไม่เก่งแบบยังไม่
ยังอายอยู่ด้วย
ใช่ยังไม่คุ้น
หนูก็อายอยู่
อะไรวะ ไอ้ไม้ที่มันถ่ายคลิปตอนที่มัน ขุด แมงป่องช้างมันบอกแม่มาตบปากวะ
กบ แล้วเขียดตะปาด
โอ้ลืมไม่ได้แล้ว
ไม่แต่เองเป็นคนพูดเองไง
เขียดตะปาดไง
มันบอกว่าแม่เอาเขตปากตบปากก็ไงเนี่ย
พี่ถึงว่าพูดไม่หยุดเลย
แล้วเองไง
พูดมาก
อันนี้ถ่านกอร้อนแล้วครับนักเก่งกอร้อนแหละ
แล้วทำอะไรครับเนี่ย
คนแม่ดูก็ไผ่
หรือก็ไผ่
บึ้มนะ
อันนี้บอกไม่เหลือเลย
ใช่
อันนี้น้องเหม็นปอกไม่เหลือเลย อันนี้น้องไม้
<laughs>
รู้แสบตาเขาจะร้องไห้นะ น้องไม้ทำอะไร
นี่ไงเด็ดพริก
กำลังเด็ดพริก เราทำวันนี้ไว้กินพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ทำวันนี้กินพวกนี้
หลามปลาไหล ซึ่งเราก็ไม่เคยกิน และคนทำก็ไม่เคยทำ
ใช่ไม่เคยทำอะไรก็ต้องเลยดูอากู มา
อะไรนะ
ฮะ
ดูเลยนะ เจ๊บอก
spoil อีก spoil อีก
ดูอะไร
ก็พี่พูดอยู่ดูเมื่อกี้
ตอนนี้ถ่านเราก็หมดไปหนึ่งเตาแล้วนะครับปลาไหลเสร็จยัง
ยัง เดี๋ยวหั่นอันนี้ก่อน
กูอาบน้ำแล้วไอ้แดง
ตอนไหน
ไม่หวานนี่
อย่ามาโกงพวกไปด้วยกันตลอด
เมื่อวานนี้ไม่ได้โกง ตอนนี้น้องไม้โดนหอมครับ
ไม่เคยทำเลยอะครั้งแรกอะ
พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
หนูก็ไม่เคยกิน
อะไรบ้าง
มีตะไคร้ ใส่ตะไคร้ก่อน มันก็จะมีข่า
มีข้าวด้วย
แล้วก็ใส่หอม เมื่อครกมันใหญ่ไปวะ
เอาเล็กกว่านี้หรือ
แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง
พริกสด
พริกสด
พอพริกแห้งอีก อันนี้ตามพริกแกงไง
ใช่ พอแล้วไหมเดี๋ยวเอ็มมาตามอันนี้ต่อ
ขี้เกียจแล้วดิ
พี่จะไปดูปลาไหล เดี๋ยวไปหาปลาไหลก่อน เดี๋ยวไม่ทันเย็นนี้ พูดด้วยนะไม้อย่าหลับ
ไม่พูด หนูเป็นคนพูดน้อย
เป็นคนพูดน้อย แต่วันไหนพูดมากล่ะ
ตำแค่ไหน
แค่ในครกเนี่ย กดไว้ เออ เออเรื่อยอย่าง
กี่ท่อน
นี่
ตาก็บอกเลย
แล้วก็อย่างนี้ก็อย่างนี้
อ๋อ
ล้น
ทำไมไม่กินปลาไหล
ไม่อยากกินถ้าหน้าตาอร่อยเดี๋ยวกินด้วย
ต้องกิน
ถ้าหน้าตาอร่อย แล้วก็เองมาตามมันต่อผิว ตามมะกรูด
ทำไมไม่ใส่ทีเดียว
ใส่สองทีไม่ได้ไง
หนักว่ะ
เดี๋ยวไปตกปลากันนี่ดีกว่า
อันนี้ปลาไหล นี่ตัวใหญ่ๆอ่ะ อันนี้ที่วิสะได้นะคะ ตัวใหญ่มาก
อ๋อ ไอ้รถ
ถามพี่ จะได้รู้ว่าใครเป็นคนปรุง
<laughs>
หาเด้อ
ทำไมอร่อยโทษคนปรุง
ยังไม่ได้ทันลงเลย
ลงแล้วเนี่ย
อ๋อ
พอ กินวันนี้นะไหม เออ
เดี๋ยว
อันนี้เราก็จะคนให้เข้ากัน อ่ะ
ใส่นานเนี่ยกว่าจะเต็มอ่ะ ใส่จนเต็มได้ใส่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วมั้ง อันนี้เดี๋ยวจะเอาปลาไหลใส่กระบอก
ไม่มีข้าวอ่ะยัดเข้าไปด้วย
ผ่าทีเดียวก็กิน พร้อมเลยใช่ไหม
ใส่แบบเหมือนข้าวเหนียว
อุดเลย
อุดไปทางน้ำไม่ใช่
สลัดก่อนดิสลัดก่อน
พอไหม
พอละ จัดให้แน่นเลยนะ
ไม่แน่นหรอกแต่มันติดแล้ว ใส่หมดปะ
หมดเลย
ใกล้หมด
มันจะพอใส่หมดไหม
น่าจะ
แล้วมันยาวไหมอ่ะ
แต่มันเหลือเยอะมาก
เต็มเลย
ใกล้แล้ว
แล้วเอานุ่นออกยัดใหม่
เฉลี่ย เออน้ำเต็มเลย น้ำมันก็บอกไม่มี มันจะล้นไหม อย่างเงี้ยนะ อย่างงี้ก็ได้ โอเค อันนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีหนึ่ง
นานป่ะกว่าจะสุก
ไม่อยู่ อันนี้เดี๋ยวขึ้นเลยน่าจะสุกแล้ว มันร้อนมา เอาจุกออก เอาเฮ้ย ไม้เคลียร์ได้ไหมเคลียร์เขาไม่ผ่าเหมือนไอ้นี่เหรอ
ไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลามเหรอ
มาแล้วเสียงมาแล้วมาแล้วออกแล้ว
คนจับก็ร้อน
สุกๆเลย
มันสุกปะเนี่ย
ฉันหาจะกินเนาะ
พี่ถืออ่ะ
อ่ะ สุก ว้าว
หมดยัง
จ้ะ
เจ็บมือ
ยัง
ดูส่องก่อนส่องก่อนเออ
หมดแล้วเสียงหมดแล้ว
หมดแล้ว หมด
หอมว่ะ ไปเลยป่ะ
ไม่เคยกิน
กินดิ
ไก่ย่างกันเลย หรือต้มเป็ด
หนูอยากกินอันนี้
ไหน
ตอนย่างน่ากินอ่ะ
ใช่อันนี้อร่อยอันนี้เคยกินแล้วแต่อันนี้ไม่เคยกิน
กินเลย
เลย บรรยากาศนะน่ากินแล้วก็นอนเลย เดี๋ยวขอไปกินข้าววันนี้รสชาติดีกว่า เหมือนเครื่องมันเข้มข้นอ่ะ
เค็มปะ
เข้มข้นดิ มันหอมแล้ว
มันกลัวจะจืดจะได้ อร่อยปะ
เครื่องเข้มข้นมาก
จืด แต่เผ็ดอ่ะ
ไปมึงทานไปทานกลางไป
เคี่ยว
ชอบกินเปรี้ยวข้าวอ่ะจืด ย้อยไปละ ช้อยไปละ
บอ
บอ
ช้อนกลาง
โอ้ยเนาะ
ต้องขอลองรสชาติก่อน
รสชาติเป็นไง
มันกินเปล่าๆอ่ะมันพอดี
มันก็แอมกันแล้ว
นี่ก็จะกินเหล้าอย่างเดียวเลยตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ
อร่อย มันแก้มากินกันเนี่ย
อร่อย
ปิดคลิปดิจะได้
ไปใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ อันนี้ เรียกอะไรนะหลามปลาไหล แล้วก็ อะไรวะ
เป็นไง
กินเหมือนกินเหล้าอ่ะ
ก็เล่าไง แล้วก็อะไรวะ ต้มโค้งปลาไหลนะคะ จ้ะไปละ
นะ จะกินอะไรกันไป